ถูกตลอด
ถูกตลอดเลย
จ้ะเปิดทุกขวดเลยบ้างนั่นเปิดทุกขวดเลย
ทั้ง ทั้งไทยทั้งลาวเหรอคะแม่
ทั้งไทยทั้งลาวส่วนมากจะจะลาวมากกว่าไทย
โอ้
ต้องไทยลาวเลยค่ะ
คุณแม่
เสียจ้ะ
หลักแสนเลย
อ่าจุดธูปแล้วยัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กำตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ
ครับขอบคุณครับมาฟังก่อน
อ๋อนะคะจัดอันนี้ไม่ได้บนไว้เหรอคะแม่
มีอะไรที่ได้ ไม่ได้บนจะมาไหว้ปู่ซื่อๆมาแม่ยุบจ้ะ
อ๋อ แต่แค่มาไหว้ปู่ อืม
แม่ยุบไก่ไหมครับ
แม่อยู่ที่ไหนนะคะ
ชัยภูมิค่ะ
อยู่ชัยภูมิอืม วันนี้คุณแม่ได้นำอะไรมาบ้างคะ
ผลไม้เก้าอย่างขนมหวานเก้าอย่าง
อื
บายสีน้ำแดงเก้าขวดน้ำเปล่าเก้าขวดจ้ะ
ม ค่ะ โอ้ คุณแม่หมานอะไรนะคะ คุณแม่
มานเลขลาวค่ะ
โอ้ กี่งวดคะแม่
ครับอ่านเดียวกันเด้อ
จันทร์พุธศุกร์
<laughs> แตกสามตัวไหมคะแม่
ไม่แตกสามแตกสามตัวสี่เก้าเก้าจ้ะ
โอ้ งวดแม่ไม่ได้เอาไทยไปจิ้มลาวเหรอคะแม่
ไม่ทัน
โอ้ไม่ทัน <laughs> เมื่อคืนได้ไหมคะแปดสอง
โอ้สาธุครับ
ได้ได้อยู่ค่ะแต่ได้
ได้เนาะได้เยอะไหมคะแม่
โอ้บูชาเรียนรุ่นแรกชนะจน
ได้ได้ร้อยเดียวค่ะ
โอ้ คุณแม่คือหมานแท้หนูอยู่
ให้ มามา บอก
ย้ายไปเปิดอยู่
ตรงนี้หนูยังไม่ได้เลย
ใช่
<laughs> เจาะมะพร้าว อืม
จะไปดีๆนะครับเด้ออนาคตขึ้นเป็นเหรียญและแสนแน่นอนนะแม่เด้อ
คุณแม่ได้นำผลไม้นะคะน้ำแดงเก้าขวดนะคะ
ทำเบอร์อะไรไปลุ้นเอาเด้อ
ผลไม้เก้าอย่างขนมหวานนะคะเก้าอย่างนะคะ มาไหว้ปู่นะคะ
เก้าค่ะ
เก้าอย่างทุกอย่างเลยเนาะ
หลายงวดอยู่เนาะ
ขอโชคขอลาภกับปู่
ค่ะ
สาธุครับ
แล้วสิบหกกุมภาคุณแม่มีเลขในใจไหมคะ
หกสองนี่เลยจ้ะ
หกสองชอบเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ชอบเลย
อ๋อชอบหกสอง
เอาไปไหวไหม กินลาเปิดเปิดเปิดน้ำ เอาหลอดไส้ไม่เอาหลอดมาอยู่แล้วหลอดอยู่เลย นี่ไม่หลอดมาไม่
คือผู้โชคดีนะคะ
อ่า
คุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วคะ
ถูกตั้งแต่ ปลายธันวาจ้ะ
ปลายธันวาอื
จ้ะ ถูกตลอด
ม ถูกตลอดเลย
จ้ะเปิดทุกขวดเลยบ้างนั่นเปิดทุกขวดเลย
ทั้ง ทั้งไทยทั้งลาวเหรอคะแม่
ทั้งไทยทั้งลาวส่วนมากจะจะลาวมากกว่าไทย
โอ้ คุณแม่หมาลาวเนาะ
จ้ะแม่ว่าไทยมันซื้อยาก
ค่ะ
มันมีแต่อั้น
ลาวซื้อง่ายเนาะ
จ้ะ
<laughs>
มีแต่อั้นกับอั้น
อืม คุณแม่ได้เลขมาจากไหนเลขอาจารย์เลยเหรอคะ
เลขจากตำหนักอาจารย์นี่แหละจ้ะ
โอ้ คุณแม่ก็ตามเลขอาจารย์นอตตี้นะคะ
แต่อาจารย์เป็นเทวดาเดินดินสำหรับแม่
คุณครับมีเดียวไหมครับอ่ะออก้ให้กัน
ค่ะโอ ค่ะแม่
ปลดหนี้ให้แม่
โอ้ปลดหนี้
จ้ะปลดหนี้ให้แม่
<laughs> อืม แล้วคนที่มาด้วย
แต่นี่ยังไม่หมดหรอก
แต่นี่ยังไม่หมด
จ้ะ
เดี๋ยวก็หมดเนาะแม่เนาะ
นี่มันเยอะอยู่
เอานี่ <laughs> เดี๋ยวก็หมดเนาะแม่เนาะ
จ้าสาธุ
อื ม
อร่อยใส่ความละยาย เอาใบสีออกมาเป็นไหวตั้งหากแล้วใบสีเอ้ย
อืม
เอ้ย
แล้วที่มาด้วยกันสี่ท่านนี้ถูกกันหมดไหมคะแม่
ถูกแต่แม่เนี่ย
อ๋อสองคน
ยายนี่ลูกสาวกับลูกชายเขาไม่เล่นหวย
ขอบคุณครับโอ้ตั้งแต่โอ้สามตัวตั้งนั้น
อ๋อ <laughs> ลูกสาว
ก็พามา
ลูกสาวกับลูกชายไม่เล่นหวยแต่ว่าพามาเนาะ
จ้า จ้าพามา
อืม
ก็เลย
ดีนะที่คุณแม่ให้ลูกสาวกับลูกชายพามา
มา จ้า
สาธุครับ
ไม่แอบมาเนาะ
เดี๋ยว
จ้า
<laughs>
แต่มาไม่ได้ขับรถไม่เป็น
อ๋อ
ถ้ามาแล้วก็เหมารถตู้มา
ค่ะอืมกี่กี่กิโลคะจากชัยภูมิ
ห้าครั้งนี่แหละ
มีเหรียญชนะจนนะแม่เก็บไว้ดีๆอนาคตขึ้นเป็นเหรียญละแสนเหรียญละล้านนะครับเนาะมี
จากกิโลไม่ย้าย ยืนกี่กิโล
สาม
นัมเบอร์ด้วยเด้อรุ่นเอานะครับเด้อ
สองร้อยกว่ากิโลอืม มาบ่อยเนาะ
สา
มาห้ารอบนี่แหละจ้ะ
ใช่ไหม เนาะหนูก็หนูคุ้นคุ้นแม่อยู่นะ
ใครอยากบูชาเหรียญก็ได้ในตำหนักนะครับเนาะ
จ้า ที่ตอนนี้แม่จุดได้สองเก้าสองไง
ขอ
ค่ะ
ไม่ถูก
ก่อนครับ
โอ
<laughs> มันบอ้กตามหลังเลขลาวไง
ค่ะใช่ใช่ใช่
สลับใจหัวเด้อแถวสองหน่อยนะครับเด้อตัดมาแถวสองก็ได้เด้อ
ปู่ปู่ชอบจะชอบให้เลขลาวแม่
อืมงวดวันนี้จุดไหมคะ
เพราะว่า จุดอยู่จุดขอจะกลับบ้านจ้าขอลาว
จุดเนาะ จุดขอลาว <laughs> ขอลาวเลย
ลาวมันถูกง่าย
ใช่
แล้วก็มันไม่อั้นด้วย
ถูกง่ายได้ไวไม่อั้นอ่า
จ้า จ้าไม่อั้น
อ่ะเดี๋ยวเราจะมารอรุ้นนะคะ เลขธูปของคุณแม่นะคะเพราะว่า
ย้ายเสียจะมาดู
คุณแม่เนี่ยจะหมานนะคะ ในงวดของ รัฐรัฐลาวเนาะ ฝั่งเพื่อนบ้านนะคะทุกท่าน อู้คุณแม่จะยกไปไหวไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวให้ลูกชายยกมาเดี๋ยวให้คนห่างก่อน ยินไพ่ไหมนะ ไพ่ได้พูดนะบอกส่งมาแล้ว
เพื่อนบ้านเหรอ
รับก็ได้ ตามไม่เอวไม่ได้ถือน้ำ
วันนั้นมาแล้วเป็นจะไปละยก
ยก
เดี๋ยวคุณแม่จะจุดเลขธูปคุณแม่ขอลาวใช่ไหมคะ
ขอลาวันจันทร์นี้นะเจ้าปู่เจ้าขา
อื
ลูกขอลาวันจันทร์นะกลับไปนี่ขอให้ลูกถูกนะเจ้าปู่
ม อ่าคุณแม่จะขอลาวเลยนะ
จ้า
ขอทุนไปไทยเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs>
ขอทุนไปไทย
ขออนุญาตส่องลอตเตอรี่นะคะคุณแม่ นี่นะคะลอตเตอรี่ของแม่ ตึบหนึ่งประมาณกี่ใบคะแม่
สิบหนึ่งกี่ใบ
เนี่ยที่คุณแม่ซื้อเนี่ย <laughs> กี่ใบ
สิบกว่าใบเนี่ยลูกแม่จำไม่ได้
ประมาณสิบกว่าใบเนาะ
ครับขอบคุณ
จ้า
โอ้มีแต่เลขหกสองเลขอาจารย์เลยใช่
ครับ
จะมีแต่เลขอาจารย์นั่นจ้ะ
ไหมคะ โอ้มีแต่เลขอาจารย์เลยนะคะนี่
เพราะว่าได้เคยได้โชคได้ลาภกับอาจารย์
โอ
ไม่เปิดใจ้ให้ตัวอื่นเลย
ไม่เปิดใจให้ตัวอื่นเลยเนาะ
จ้า
เข้าก็เข้าไม่เข้าก็งวดหน้าแล้วแม่เนาะ
เข้าก็เข้าจ้างวดหน้ามีใหม่วันพระไม่มีหนเดียว
อืมใช
ถ้าเข้าก็ได้มาตลอดอย่างนี้แหละ
่ ใช่ค่ะ ยังไงก็มีเข้ามีหลุดเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนะคะ
แม่สวด
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเด้อมีโชคมีลาภนะครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่จะปัก เลขธูป
มันต้องกล้วยเนี่ยจะได้แบบถูกแบบกล้วยๆเนาะ
ลาวกล้วยกล้วยอืม
แม่
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวมา
คุณแม่หันหน้าไปฝั่งนู้นเหรอ
ไอ้โค้ช
แม่หันหน้าไปทางนี้
หานู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
โอเคค่ะ
มาแม่ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ขออนุญาต
คุณแม่ถือเคสเนาะ
แม่ขออนุญาตสวดบทจักรพรรดิบูชาเจ้าปู่กันนะ
ให้ปู่ดูก่อน สาธุค่ะแม่ สวดเลยค่ะ
ห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
อ้าวคนโคราชเหรอ พอหน้าตาน่ารักจังคนโคราชหน้าตาดีทุกคนเลยยกเว้นผม สอง อุ้ยคนโคราชหน้าตา
คุณแม่จะสวดนะคะ สวดมนต์เนาะบทมหาจักรพรรดินะคะ อ่ายกส่วนบุญนะคะ แบ่งบุญเนาะให้กับปู่องค์ดำนะคะ ทุกท่านงวดก่อนคุณแม่ก็มานั่งสวดมนต์แบบนี้แหละนะคะ คุณแม่ก็ถูกลาวเกือบทุกงวดเลยนะคะ ทุกท่าน
นะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
คุณแม่ปักเลขธูปนะหันไปที่หน้าปู่องค์ดำนะคะ
มณีนพราชทิสหัสสะธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ไม่หันหาตัวเองนะ บางคนก็ถือเคล็ดนะคะ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
บางคนก็ทำเป็นเคล็ดนะคะทุกท่าน
อัคคีทานังวารังคันธัง
อันนี้เลขธูปคุณแม่ขอลาวนะคะวันจันทร์นะคะ
สีวลีมหาเถรัง อาหังวันทามิสุโตอาหังวันพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม บูชา อัคคีทานังวารังคันธังทิสัพพโส
กี้นี่ หยิบมาให้แม่
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ถ่ายหน่อย
นะโมพุทธายะพระพุทธสีวลีจะม
เลขธูปนะคะ
สาธุนะครับแม่
อาหังวันทามิสุโต
มาแล้วนะแปดหก
อาหังวันทามิสัพโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ตัวที่สองน่าจะเป็นหกนะคะทุกคน
แรงมาแม่เนาะ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพ
สาธุครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ทิสหัสสะธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
สาธุครับครับมาเลยครับ
อัคคีทานังวารังคันธังสีวลี
เมื่อกี้ไปใส่หลังมาเด้ออาจารย์มาแล้ว
พุทธธรรมสัง
ใครจะถ่ายเรียนเชิญที่หน้าลานปู่นะครับ
ไตรรัตนญาณมณีนพราชทิสหัสสะธัมมา
เอาเออพี่กัปตัน
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิสุโตอาหังวันทามิชาติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
สาธุ
สองตัวแรกนะคะทุกท่านแปดหกนะคะ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพราช
สาธุครับโอ้ให้ได้น้ำกันนะครับเนาะ
ทิ มาทังวารังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง
สองเด้อ
อาหังวันทามิสุโต อาหังวันทามิชาติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสหัสสะธัมมา
ขอบคุณครับแม่ครับ วันนี้ใครอยู่เหนือไหล
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
โอ้ขอบคุณครับโน้
นะโมพุทธายะ
ขอบคุณครับแม่เด้อขอบคุณครับ
พุทธไตรรัตนญาณมณีนพราช พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เดี๋ยวรอรุ้นตัวที่สามนะคะ
ทานังวารังคันธังสี
สาธุครับ
ตอนนี้
วลีจะมหาเถรัง
ออกมาแค่สองตัวก่อนนะคะทุกท่านเดี๋ยวรอรุ้น
อาหังวันทามิสุโต อาหังวันทามิ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับ
นะคะให้ธูปไหม้นะคะถึงตัวที่สามนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ตอนนี้ได้สองตัวนะแปดหกนะคะ
อ่ะให้ถ่ายรูปเรียนเชิญเลยนะครับเด้อ ถ่ายรูปอ่ะ
ลูกขอฝากแผ่บุญบทสวด
ครับ
บูชาพระคามหาจักรพรรดิสิบเก้าจบและ น้ำเปล่าเก้าขวดน้ำแดงเก้าขวด น้ำบายสีสองชุด กล้วย หอมหมอนทองส้ม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สับปะรดส้มโอ ขนมหวานเก้าอย่างผลไม้เก้าอย่าง ขอฝาก ทำ
สาธุครับขอบคุณครับ
ปู่ให้เจ้าปูนำเซนสิริจันทานคราชในเด้อสาธุมาห้องกันเด้อปู่เอ้ยสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา นัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปริสัพโต สัพเพเลขหกหลักทีนี้มางวดนี้ขอเลขแล้วเจ็ดหลัก
อืม งวดที่แล้วคุณแม่ถูกลาวหลักแสนเลยเป็นแสนเลยเนาะ
เป็นถึงลาวจ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอ้
เลขลาว
ว่าคุณแม่นี่ก็จะถูก
สี่เก้าเก้านะงวดที่ออกสี่เก้า
สี่เก้าเก้า อ๋อ
กลับกลับไปจากมาวันเสาร์แล้วกลับไปวันจันทร์ มาขอ ปู่ให้ทุกครั้งที่กลับไป
ค่ะอืม
อืม
อ่ะ งวด
อันนี้ขอรัฐบาลใช่ไหมคะ
งวดนี้นะคะ เราก็จะมารอลุ้นนะคะ
ขอเราจะขอเราก่อน
เลขธูปของคุณแม่นะคะ
เพราะว่า รัฐบาลไทยมันมันอั้นแล้วก็มัน
อืม
มันจ่ายครึ่งต่อครึ่ง
น่าจะเป็นห้านะคะ ตัวที่สามหัวโผล่มาแล้ว
ค่ะ
แต่ปู่ปู่ปู่ชอบให้เรา
แปดหกห้านะคะ
อืม
ให้นอนทุกคนโอ้ยป้า
ทุกท่าน
คุณแม่มาขอลาวด้วย
มาพึ่งบารมี มาพึ่งบารมีแกขอความเมตตาจากท่าน
ครับ
อืม
กลับไป
นี่บ่
สุขได้ไปเถอะ
แม่ติดไว้เด้อแม่เด้อ
แปดหกห้านะ
ตาหา
ลอตเตอรี่
คะ
มันหรือ
งานติดรางวัลนี่ แม่เพราะมันของรูปเจ้าของมันมาดิ
ย้ำอีกทีค่ะคุณแม่คุณแม่ถูกลาวเนี่ย
สาธุ สาธุครับแม่ขอบคุณหลายๆครับเจอกันเด้อมือเลขออก
ที่ได้เยอะที่สุดก็คือ กี่บาทคะ
เสียจ้ะ
หลักแสนเลย
อ่าจุดธูปแล้วยังบนก่อนสามรอบนะครับแล้วจังมากล่าวคาถาขอพร
ก็ซื้อตัวละร้อยคูณร้อย
อ๋อตัวละร้อยเลย
นะครับเนาะ
อืม คุณแม่ถูก
อธิษฐานไป
มา
ลาว
น้ำในระหว่างที่
ไทยไหมเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ทะเลไหมนะ
เดินวนสามารถลงทะเบียนขอให้ทีมงาน
ชัดแล้วนะคะ
จ้ะ
เดินติดสติกเกอร์ฟรีนะครับเนาะเจอกันไหมนะครับเด้อหลังเลขออก
คุณแม่ก็ มาจุดธูปนะคะแล้วก็มาสวดมนต์นะให้กับปู่องค์ดำนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามากันเยอะแน่น นะครับเนาะ บ่รวยงวดนี้สิรวยงวดใด
ขอจุดเลขธูปรัฐบาลลาวในวันจันทร์นะคะ ทุกท่าน ยังไงก็เป็นแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวสองทุ่มครึ่งนะคะ คุณแม่ก็เคยถูกเยอะที่สุดนะคะ หลักแสนเลยนะคะ คุณแม่ก็ถูกบ่อยมากค่ะ ถูกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ